สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ KruDuan นะคะจะมาสอนเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ การเปรียบเทียบ เศษส่วน การเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ เราจะเปรียบเทียบง่ายๆนะคะ ประกอบด้วยสองแบบคือแบบที่หนึ่ง แบบที่หนึ่งนะคะ ในกรณีที่ ตัวส่วน เท่ากัน ตัวส่วนเท่ากันคืออะไรบ้าง คือถ้าเศษสองส่วนห้า กับ เศษสามส่วนห้า สังเกตว่าข้างล่างเราเรียกว่าส่วนค่ะ ส่วนตัวข้างบนนะคะ เราเรียกว่าเศษ อันนี้เราเรียกว่าเศษส่วนเนี่ย เศษส่วนนะคะ ตัวส่วนเท่ากัน ตัวส่วนคืออยู่ข้างล่าง ห้า กับ ห้า ในเมื่อตัวส่วนเท่ากันนะคะ ให้เราดูที่ตัวเศษเลยนะคะ หมายความว่าถ้าตัวเศษ น้อยนะคะ ค่าก็จะน้อยค่ะ ค่าก็จะน้อยนะคะ ตัวเศษมาก ค่าก็จะมาก หมายความว่าตัวนี้นะคะ ให้เปรียบเทียบว่า สอง เป็นยังไงกับ สาม สอง น้อยกว่า สาม ใส่เครื่องหมายน้อยกว่าได้เลยนะคะ อ่ะ อีกสักข้อนะคะ ถ้าเขาบอกว่าเศษ เจ็ดส่วน ส่วนสามนะคะ กับ เศษ สองส่วนสามอ่า อันดับที่หนึ่งนักเรียนดูตัวส่วนก่อนนะคะ ตัวส่วนคืออยู่ข้างล่าง เห็นไหมคะ ส่วนเท่ากัน คือเลขสาม หมายความว่าเราไปดูที่ตัวเศษได้เลย คือด้านบน ดูว่าเจ็ดให้ใช้ตัวหน้าเป็นหลักนะคะ เจ็ดเป็นอย่างไรกับสอง ปรากฏว่าเจ็ดมากกว่าสองนะคะ เราก็ใส่เครื่องหมายมากกว่าได้เลย บางคนยังลืมนะคะ น้อยกว่านะคะ นี่คือเครื่องหมายน้อยกว่า นี่คือเครื่องหมายมากกว่า สังเกตได้ว่านะคะ ปากแหลมๆนะคะ จะชี้ไปหาตัวที่น้อยกว่านะคะ อ้ากว้างๆอย่างนี้นะคะ จะ อ้าไปหาตัวที่มากกว่านั่นเอง นี่คือกรณีที่หนึ่งนะคะ ในกรณีที่สองนะคะ ในกรณีที่ นะคะ ตัวส่วนนะคะ ไม่ เท่า กัน นะคะ ตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ เราจะทำอย่างไรในเมื่อตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ มาดูกัน ถ้ามันเป็น เศษหนึ่งส่วนสองกับ เศษ สองส่วนสี่อ่าสังเกตว่าตัวส่วนที่อยู่ข้างล่างสองกับสี่ไม่เท่ากัน ในเมื่อไม่เท่ากันนะคะ วิธีง่ายๆนะคะ ลองท่องสูตรคูณตัวน้อยสองอะไรได้สี่มีไม่มีมีปรากฏว่าสอง สอง สี่เอาสองคูณเข้าไปทั้งเศษและส่วน ฝั่งนี้จะได้เท่ากับสองส่วนสี่เราก็พิจารณาได้แล้วว่าสองกับสองเห็นไหมคะ เมื่อตัวส่วนเท่ากัน ให้พิจารณาตัวเศษนะคะ พอเราหาตัวคูณทั้งเศษและส่วนได้เท่ากันแล้ว เราจะไปเข้ากรณีที่หนึ่งก็คือตัวส่วนเขาเท่ากัน ดูตัวเศษว่าตัวเศษมีค่าเป็นอย่างไรสองเป็นยังไงกับสองปรากฏว่าสองเท่ากับสองนั่นเอง นี่คือในกรณีที่หนึ่งนะคะ ที่ตัวส่วนไม่เท่ากันคือหาตัวเข้าไปคูณเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้า ไม่อยากทำวิธีนี้มีอีกวิธีหนึ่งก็คือการหาคอรนอ หาคอรนอของ ตัวส่วน หาทำไมหาเพื่อทำให้เขาเท่ากันนะคะ เราจะใช้ในในกรณีที่หาคอรนอในตัวส่วนเยอะๆมากๆนะคะ แล้วหาตัวคูณมันไม่ได้นะคะ เช่น อ่ะเศษสามส่วนห้า นะคะ มีค่าเป็นอย่างไรกับ เศษ เอาใหม่อันนี้เป็นสิบห้าดีกว่า เศษสามส่วนสิบห้ากับเศษ สี่ส่วน อืมส่วนสิบค่ะ ทีนี้เราลองท่องสูตรคูณดูแล้วสิบอะไรได้สิบห้าก็ไม่มีสิบห้าอะไรได้สิบก็ไม่มี เราจึงหาคอรนอของตัวส่วนค่ะ คอรนอของตัวส่วนคือข้างล่างสิบห้ากับสิบนะคะ เราจะหาสิบห้าและ สิบหาอย่างไรนะคะ หาอย่างไรวิธีการหาก็คือ ใช้วิธีการหารสั้นนะคะ มีหลากหลายวิธีนะคะ แต่วิธีที่ง่ายที่สุดและสะดวกที่สุดก็เป็นวิธีการหารสั้น ตั้งเลยค่ะ สิบห้า สิบ นะคะ ให้เลขห่างกันนะคะ เพื่อให้เราไม่เอาเลขมาปนกันนะคะ ทีนี้เราจะไปหาดูซิว่ามีจำนวนเฉพาะหรือจำนวนอะไรก็ได้ที่หาร ห้าก็ลงตัว หารสิบห้าก็ลงตัว หารสิบก็ลงตัว ปรากฏว่าลองคิดดูแล้วน่าจะเป็นห้าเนาะ อ่า ห้าอะไร ห้าอะไรได้สิบห้า ห้า สาม สิบห้า ห้าอะไรได้สิบ ห้า สอง สิบ ต่อไปทั้งสามและสองเป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะแสดงว่าไม่สามารถมีตัวอะไรมาหารต่อได้แล้วนะคะคอรนอให้มองเป็นรูปตัว L หมายความว่าเราจะโค้งไปอย่างนี้ค่ะเป็นรูปตัว L นะคะเราจะได้ว่า อ่ะดังนั้น คอรอนอของ สิบห้าและ สิบคือ สองคูณสามคูณห้าเรียงอย่างไรก็ได้แต่สำหรับคุณเนนจะเรียงจากน้อยไปหามากนะคะ สองคูณสามคูณห้าเห็นชัดนะคะ จะได้เท่ากับนะคะวิธีทางลัดเวลา KruDuan สอนให้คูณจะจับเอาตัวสองคูณห้าก่อนเนื่องจากสองคูณห้าเขาได้สิบ สิบคูณสามจะง่ายกลายเป็นสามสิบหมายความว่าข้อนี้นะคะ ตัวส่วนของเราต้องทำอย่างไรก็ได้ให้กลายเป็นสามสิบนะคะจากเปรียบเทียบตัวนี้นะคะ ไปดูค่ะเราจะหยิบตัวนี้มาค่ะเศษสามส่วนสิบห้า เศษสี่ส่วนสิบเราจะมาหาตัวที่คูณนะคะ อะอะไรเอ่ยนะคะที่คูณแล้วได้สามสิบค่ะให้ส่วนเป็นสามสิบ สิบห้าคูณอะไรได้สามสิบ สิบคูณอะไรได้สามสิบเพราะเราจะทำส่วนให้เท่ากับคอรนอที่หานะคะ เรามาหากันสิบห้าอะไรได้สามสิบ สิบห้า สอง สามสิบใช่ไหมคะ สิบห้า สองได้สามสิบ สามคูณสองได้ หกโอเคนะคะ สิบคูณอะไรได้สามสิบ สิบคูณสามถ้าสามต้องสามทั้งเศษและส่วนสี่คูณสามได้สิบสองปรากฏว่าเราจะลองเปรียบเทียบนะคะ หกส่วนสามสิบกับ สิบสองส่วนสามสิบ หกมีค่าเป็นอย่างไรกับสิบสองมีค่าน้อยกว่าใส่เครื่องหมายน้อยกว่าเพราะฉะนั้น สามเศษสามส่วนสิบห้าเป็นอย่างไรกับเศษสี่ส่วนสิบเราก็ตอบเครื่องหมายน้อยกว่าได้เลยค่ะจากที่เราหากันไปอันนี้KruDuanทบทวนให้นะคะงานของนักเรียนนะคะที่จะต้องทำนะคะก็จะเป็นกิจกรรมที่หนึ่งค่ะกิจกรรมที่หนึ่งนะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ อ่า สักครู่นะคะ กิจกรรมที่หนึ่งนะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วน เดี๋ยวสักครู่นะคะ อ่ะ เห็นนะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ ในหน้าที่ สามสิบแปด ค่ะ ในแบบฝึกหัดที่หนึ่งเล่มสีเหลืองของหนูเลยนะคะลูก อ่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ลวดยาวเศษสองส่วนห้าเมตรนะคะ เชือกยาวเศษสี่ส่วนห้าเมตร เปรียบเทียบความยาวของลวดกับเชือกนะคะ เราก็ขึ้นเลยค่ะ เปรียบเทียบวิธีทำนะคะ เปรียบเทียบเรากำลังจะเปรียบเทียบอะไร เศษสองส่วนห้ากับเศษสี่ส่วนห้าค่ะ เรามาลองเปรียบเทียบเราสังเกตเลย ตัวส่วนเป็นอย่างไร ตัวส่วนเท่ากัน ใช่ไหมคะ เราเขียนเลยค่ะ มีห้าเป็นตัวส่วนเท่ากันนะคะ ถ้ามีห้าเป็นตัวส่วนเท่ากันทำอย่างไร จึงเปรียบเทียบ เปรียบเทียบอะไรคะ เมื่อกี้ที่สอนไป เปรียบเทียบตัวเศษนั่นเอง ตัวเศษอยู่ไหนข้างบนค่ะ เราเปรียบเทียบเลยค่ะ เอาเศษมาค่ะ สองกับสี่เขียนเลยค่ะ ซึ่ง สอง เป็นยังไงกับสี่คะ สอง ปรากฏว่า สอง น้อยกว่าสี่นะคะ เห็นไหมคะ ปากแหลมๆจะชี้ไปทางเลขสอง จะได้ เราเอาตัวนี้มาใส่เลยค่ะ เศษสองส่วนห้ากับเศษสี่ส่วนห้า ปรากฏว่า สอง น้อยกว่าสี่นะคะ ดังนั้น เราตอบเลยดีกว่า ตอบตอบขีดเส้นใต้สีแดงสองเส้น หนูใช้ไม้บรรทัดนะคะ ครูไปไวๆ ดังนั้นค่ะ ทวนค่ะ ลวดเป็นยังไงกับเชือกคะ ลวดสั้นกว่า ใช่ไหมคะ ไม่ได้เรียกว่าลวดน้อยกว่าเวลาเราวัดระยะนะคะ ลวดสั้นกว่าเชือก โอเคไหมคะ ผ่านไปสำหรับข้อที่หนึ่งทวนอีกหนึ่งครั้งนะคะ ลวดยาวเศษสองส่วนห้า เชือกยาวเศษสี่ส่วนห้า ไปไวๆนะคะ เปรียบเทียบลวดกับเชือกค่ะว่าเป็นยังไง เราเปรียบเทียบเศษสองส่วนห้ากับเศษสี่ส่วนห้านะคะ สังเกตว่า ห้า นะคะ มีส่วนที่เท่ากันแล้ว มีห้าเป็นตัวส่วนเท่ากัน จึงเปรียบเทียบตัวเศษก็คือด้านบน ซึ่งสองเป็นยังไงกับสี่ สองน้อยกว่าสี่ค่ะ จะได้ว่าเศษสองส่วนห้าก็น้อยกว่าเศษสี่ส่วนห้าเช่นกัน ปรากฏว่าลวดสั้นกว่าเชือก โอเคไหมคะ จบไปสำหรับข้อที่หนึ่งในแบบที่หนึ่ง เหมือนที่คุณเรียนสอนไป มาดูถัดไปในข้อที่สองค่ะ ให้ตัวอย่างแค่สองข้อนะคะ ในข้อที่สองนี้นะคะเขาถามว่า ผ้าไหมยาวเศษสามส่วนสี่เมตรค่ะ ผ้ากำมะหยี่ยาวเศษเจ็ดส่วนสิบเมตรค่ะ เปรียบเทียบความยาวของผ้าไหมกับผ้ากำมะหยี่อ่าลองเปรียบเทียบความยาวเราขึ้นเหมือนเดิมเลยค่ะ ขึ้นว่าอะไรคะ เปรียบเทียบโอ้ขอโทษค่ะ เปรียบเทียบ เศษสามส่วนสี่กับ เศษเจ็ดส่วนสิบเอ้ยรอบนี้เป็นยังไงคะสี่กับสิบส่วนไม่เท่ากันเราทำไงคะขึ้นเลยค่ะเราจะทำตัวส่วน หนูก็ขึ้นเหมือนครูได้กับทุกข้อนะคะทำตัวส่วนนะคะให้เท่ากัน โดยหา คอรนอค่ะหาคอรนอของ สี่และ สิบค่ะกระดาษหมดนะคะหาคอรนอของสี่และสิบเมื่อกี้บอกว่าให้ใช้วิธีการอะไรคะ หารสั้นได้เลยใส่สี่ลงไปใส่สิบลงไปทำไมต้องเป็นสี่กับสิบเพราะสี่กับสิบคือตัวส่วนโอเคไหมคะ หาคอรนอของสี่และสิบคือตัวส่วนที่อยู่ข้างล่าง อะไรเอ่ยที่หารสี่ก็ลงตัวหารสิบก็ลงตัวปรากฏว่าเรียบร้อยเลยเจอสองค่ะสอง สอง สี่ สอง ห้า สิบไปต่อหรือพอแค่นี้ปรากฏว่าพอแค่นี้เนื่องจากอะไรเนื่องจากทั้งสองและห้าเนี่ยเขาเป็นจำนวนเฉพาะนะคะวิธีสังเกตนะคะ ถ้าเป็นจำนวนเอาเขียนผิดถ้าเป็นจำนวนเฉพาะนะคะให้เราพอแค่นี้นะคะ ครนให้มองเป็นรูปตัว L เหมือนเดิมค่ะโอเคไหมคะมองเป็นรูปตัว L แล้วสรุปค่ะครน ของสี่และ สิบ คือครูเดินเรียงจากน้อยไปมากนะคะสองคูณสองคูณห้าบอกแล้วให้จับคู่ที่เป็นสองกับห้าก่อนเพราะเขาได้สิบ สอง ห้า สิบค่ะสิบ สองเป็นยี่สิบหมายความว่าอย่างไรเราจะทำส่วนทุกตัวให้กลายเป็นยี่สิบนะคะโดยจับตัวแรกมาค่ะเศษสามส่วนสี่ค่ะคูณอะไรเอ่ยคะแล้วได้ส่วนเป็นยี่สิบค่ะ เศษเจ็ดส่วนสิบค่ะคูณอะไรเอ่ยทั้งเศษและส่วนแล้วได้ส่วนเป็นยี่สิบดูตัวล่างค่ะ สี่อะไรได้ยี่สิบคะสี่อะไรแล้วได้ยี่สิบ สี่ ห้า ยี่สิบใส่ห้าเข้าไปทั้งเศษและส่วนเลยค่ะ สิบอะไรได้ยี่สิบ สิบสอง ยี่สิบใส่สองเข้าไปทั้งเศษและส่วนนะคะต่อไปคูณค่ะ สามคูณห้าได้ สิบห้า เจ็ด สอง สิบสี่อ่าได้แล้วนะคะใครบรรทัดไม่พอก็ต่อกันได้นะคะ จะได้ จะได้ว่าเป็นไงคะสิบห้าคือตัวแรกนะสิบห้าส่วนยี่สิบเป็นอย่างไรกับสิบสี่ส่วนยี่สิบคะ มากกว่านั่นเองใส่เครื่องหมายมากกว่าหรือ โจทย์มาเลยค่ะเศษสามส่วนสี่กับเศษเจ็ดส่วนสิบก็มีค่ามากกว่าเช่นกันตอบตอบเลยนะคะขีดเส้นใต้สีแดงสองเส้นค่ะบอกว่าผ้า ไหมเป็นไงคะ ยาวกว่า ผ้า กำมะหยี่โอเคไหมคะ อ่า ส่วนนักเรียนนะคะก็ทำกิจกรรมที่หนึ่งให้เสร็จนะคะจนไปถึงหน้า สี่สิบเอ็ด นะคะถึงหน้า สี่สิบเอ็ด สามสิบแปด ถึง สี่สิบเอ็ด เลยนะคะโอเคค่ะไม่เข้าใจนะคะก็สามารถเช็คมาถามได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ